กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันสุดารัตน์ พิทักษ์พรพัลลภสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันเป็นผู้แทนราษฎรค่ะเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนได้แบกความหวังของพี่น้องประชาชนขึ้นเครื่องบินมาประชุมด้วยทุกสัปดาห์ค่ะท่านประธานคะพี่น้องในเขตพื้นที่ของดิฉันส่วนใหญ่เป็นพี่น้องที่ทำการเกษตรปัจจุบันนี้พืชผลของพี่น้องที่ทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวหรือยางพาราค่ะราคาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะวันนี้ดิฉันจะมามุ่งเน้นในเรื่องของราคาวัวค่ะซึ่งตั้งแต่ดิฉันได้เป็นผู้แทนมาครั้งแรกที่ดิฉันได้มีโอกาสได้พูดในสภาแห่งนี้ดิฉันก็ได้พูดถึงราคาวัวตกต่ำไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายค่ะหรือหารือค่ะหรือแม้กระทั่งการถามกระทู้สดด้วยวาจาดิฉันก็ได้ถามถึงเรื่องปัญหาราคาวัวที่ตกต่ำมากๆแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปสองปีแล้วค่ะราคาวัวของพี่น้องของดิฉันยังไม่มีความคืบหน้าเลยวันนี้ดิฉันจึงอยากจะฝากท่านประธานค่ะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงานกรมทุกกรมค่ะกระทรวงทุกกระทรวงค่ะช่วยเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องราคาวัวตกต่ำให้พี่น้องประชาชนของดิฉันด้วยค่ะซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนที่เลี้ยงวัวค่ะไม่มีแรงที่จะไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกินแล้วค่ะเพราะราคาถูกเหลือเกินค่ะท่านประธานค่ะ ต่อมาค่ะเป็นปัญหาใหญ่หลวงอีกประการหนึ่งค่ะของพี่น้องในเขตพื้นที่ของดิฉันทั้งอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรค่ะและก็ตำบลละเวทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะนั่นคือปัญหาที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยค่ะที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งบางส่วนค่ะเป็นที่สปก.บางส่วนเป็นที่หัวไร่ปลายนาบางส่วนเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกับอุทยานหรือที่กรมป่าไม้แต่พี่น้องประชาชนได้อยู่กินมานานตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วค่ะดิฉันจึงอยากขอฝากให้รัฐบาลได้เร่งแก้ไขปัญหาที่ทำกินของราษฎรค่ะขอให้ดำเนินการหาวิธีให้พี่น้องประชาชนของดิฉันได้มีสิทธิได้มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้มีสิทธิ์ในที่ทำกินของตนเองที่พวกเขาควรจะมีและพวกเขาควรจะได้ด้วยเถิดค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้เห็นถึงปัญหาของพี่น้องเขตเจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีของดิฉันที่ดิฉันได้นำเรียนสะท้อนไปในเรื่องของถนนหนทางการคมนาคมในพื้นที่ค่ะตอนนี้พื้นที่ของดิฉันทั้งสามอำเภอค่ะและอีกสองตำบลได้มีการพัฒนาถนนหนทางทุกเส้นแล้วเกือบจะใกล้เสร็จกันหมดแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นที่ดิฉันได้หารือไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม หกหก ค่ะและได้ทราบว่าปัจจุบันนี้ได้มีการอนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วนั่นคือทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามสี่ค่ะจากอำเภอศรีเมืองใหม่ไปถึงอำเภอตะการพืชผลทราบว่าได้มีการอนุมัติงบประมาณเป็นถนนสี่เลนค่ะงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทซึ่งพี่น้องประชาชนก็ฝากขอบพระคุณและฝากท่านประธานค่ะได้ติดตามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นเครื่องมือเครื่องจักรดำเนินก่อสร้างให้พี่น้องสักทีเพราะนี่คือความหวังและความฝันของพี่น้องจริงๆค่ะขอบพระคุณค่ะ